มา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Human Fall Flat ครับผม วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับผมก็พยายามทำเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเพราะว่าทุกคนอาจจะได้ไม่เบื่อกันผมเล่น FiveM อย่างเดียวทุกคนอาจจะเบื่อเนาะงั้นเดี๋ยวเราวันนี้คลิปจะสนุกเฮฮาแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยนะครับผมไปเจอกันในเกมครับ มากันแล้วนะครับผม สำหรับการเล่นเกมนี้นะครับผมนี่ เราก็แต่งตัวเป็นนักยูโดนะครับผมนักคาราเต้เลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะมือมือไหนเป็นมือไหนเนี่ย เอ่ออันนี้มือซ้ายฮะ คลิกซ้ายมือซ้ายโอเค อันนี้คลิกขวามือขวานั่นเองโอเค ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินโอเคนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับเข้าสู่เกม Human Fall Flat นะครับผมวันนี้ก็เป็น อี พี แรกเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยครับโอเคเดี๋ยวดูซิอันนี้คืออะไรเนี่ย เราต้องการเปิดใช้รีโมทให้กดเมาส์ซ้ายหรือเมาส์ขวาโอเค ปุ๊บ
You've just grabbed an instructional video.
คุณเพิ่งหยิบวิดีโอนี้เฮ้ยไม่ดูละ
Hold
เสียงดังไปละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผม
Humans, they will run into every
สอนอีกแล้วโอ้โหระดับนี้ไม่ต้องสอนครับ เล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องสอนครับผมเก่งนะฮะโอเคฮะ โอ้ด่านก็ถือว่าใหญ่นะ อ่ะเปิดกดปุ่มก่อนเฮ้ยเจ้าอ้าว เฮ้ยเจ้า
Push every button they
นี่โคตรเทพ โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลยมีไอ้สอนอีกละไหนดูสิ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อมาสอนเรายกของนะฮะโอเคทิ้งไป อ๋อมีสองปุ่มโอเคแล้วเราไปดูกัน ยังไงซิ กดสองปุ่ม เชอะ อะเชอะ
Tie and
นะโอเค
to achieve their goals.
มีคนยืนเยี่ยวอยู่ด้วย โอ้ไม่ได้นะครับเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ โอเค ไปต่อดีกว่านะครับผมเหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอเคไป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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยต้องกดสองอันนี้ละ ปึ๊บ อ่า ครับ
And grab opportunities with both
เออเอ๊บ อ่าเป็นไงโคตรเทพ ไปครับ
Yet they
ว้าว เฮ้ยมาละ แปะ มาครับด่านแรกครับผม ไม่ใช่ด่านแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค ไปดูกัน นี่ถังอะไรเนี่ย มีอะไรอยู่เปล่า เอ๊บ เฮ้ยลากได้ลากได้เดี๋ยวนึงนึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่นะใช่ปะ เออไม่น่ามีอะไรหรอกไปดีกว่า ไป ครับ อ่า save แล้ว save แล้วโอเค อันนี้น่าจะให้เราดึงอันนี้กับอันนี้มาไว้ตรงนี้หรือเปล่า โอเค กดครับ ดึง ดึง ดึงดิเฮ้ย ทำไมไม่แรงเลยวะอ๊บ อ๊บอ๊บเออได้ละได้ละมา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  อ๊บอ๊บ โอเค ต่อไปนู้น โอ้โหโคตรลำบากเลย มามามา ชึบ ดึงครับ ดึง มาดิมา มา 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 มาเออได้ละ ไปครับเข้าประตูกัน อืมโอเคนะ ไอ้อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อน่าจะต้อง ดึงข้างบนหรือเปล่าวะ เออใช่น่าจะดึงข้างบน ปึ๊บ โอเค เราต้อง ปึ๊บ ดึง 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 เฮ้ย ดึงดิ ไม่ออกนะครับผมแย่ละ แล้วกลับไงเนี่ย โอเคกลับได้อยู่กลับได้อยู่ โอ้ยเกือบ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  อืมมันต้องทำไงเนี่ยชึบ โอเคผลักเหรอ อ๋อมันต้องผลักโอเค ไปดิ เอ้ย ไม่ออกครับ เอาไงดีวะเนี่ย เออนี่ไงออกแล้วโอ้ยลำบากไปต่อกัน อันนี้เหมือนจะให้เราอ๋อโอเค ให้เราดึงอันนี้นะครับผมแล้วเราก็จะไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อัพ ไปดิ โอ้ยชีวิต ดึง เออป่ามามาอยู่มาอยู่ ดึงแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยชีวิต โอเคครับผมได้แล้ว แล้วจะ แล้วขึ้นไง แย่ละ แล้วเราขึ้นไงเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ดึงกลับดึงกลับ ดึงกลับก่อนนะครับผมทุกคน ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย อย่าไปเฮ้ย ดึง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  ดึงมานะครับดึงมาโอเค เราจะไปขึ้นกันก่อนไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่าแล้วเราก็นี่ครับไปเลยครับกระโดดข้ามเฮ้ยจะ คลิกไม่อยู่แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ เอ๊บ เอ๊บ โอเคไปได้ละ กดปุ่ม โอเคไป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  ชิวครับชิว อ๊บ โอเค นี่เปิดสองรอบทำไมเนี่ย ต้องไปไหนเนี่ย โอ้โหไปตรงนู้น ถามจริงไปตรงนู้นเหรอ ต้องลากไอ้ไอเนี้ยมานี่เลย ฮึบ ฮึบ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  แล้วเราทำท่าอะไรเนี่ย เออเอาเอาเข้าไปเอ๊บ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  ขึ้นได้ปะเนี่ยแป๊บนึงอะขึ้นได้ขึ้นได้โอเค เอ๊บ เอ๊บ โอเค มาละมาละ โคตรตึงโคตรหล่อโคตรตึงปุ๊บ โอเคไป ไปได้ละ เออ โอเคนะครับผมถึงแล้วเย้ กดปุ่ม เออไม่โดน โอเค เฮ้ยเหมือนจะจบด่านละไปด่านต่อไปครับ มาด่านต่อไปครับเพื่อ อืมเต็มข้อ เฮ้ยเฮ้ยลุกดิเอาละมาต่อกัน หนึ่งกล่อง ต้องเอากล่องมาใส่นั่นแหละ โอเคไปดิ เฮ้ย โอเค ครับ ไปละ อันนี้ก็คือเอากล่องตรงนี้ใส่ตรงนี้ โอเค ครับ หนักจริงๆเลย โอเค ผ่านละ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ต้องเอากล่องขึ้นไปด้วยโอเค ไปเข้าไป อ่ะ ปึ๊บ อึบ อึบ อึบขึ้นดิเออเอออ้าว ไปฮึบโอเค ครับ เฮ้ยโคตรตึง ไปชึบ โอเค ไป ไป ไปด่านต่อไปกันครับ เหนื่อยจริงๆเลยโอเคบันทึก เอ่ออันนี้มันต้องโอ้โห อะไรวะเนี่ย ก็คือเราต้องอันนี้ มาอันนี้แล้วก็มาโดนนี้ โอ้โห อ่ะมากดปุ่ม ลงมา อันนี้ขึ้น ไป ปึ๊บ ชับโอเค มากดปุ่มเออ เออ เฮ้ยโดนด้วยไป รอมันขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคถึงละ ไป แล้วเราก็ต้องตรงเนี้ยไปตรงนู้นนะนะ โอ้โห ตายห่าละ เอ๊บ โอ้ยโอเคมันต้องทำอย่างนี้นะครับผม เรามีคนเดียวเราก็ต้องอย่างนี้แหละดึง เออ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  จับผืนทำไมเนี่ยโอ้ หนีบนิ้วแล้วหนีบนิ้วแล้วเดี๋ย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 ว โอเคประมาณนี้ดึง โอเค ประมาณนี้ถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงว่ะ อีกสักนิดแล้ว เชบ ดึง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  โอเค เอ่อแล้วเราขึ้นไปไง นั่นน่ะสิ เอ๊บ ลองดูลองดูลองดูเผื่อมันได้เผื่อมันได้ ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละเออถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละไปไปดิ ไปเถอะ เอ้ยจะไปเกาะข้างบนทำไม เออคือละ เอาละฮะ มาลองดูกัน เออ ชะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
มีวิธีเดียวครับ รีระดับใหม่ เพื่อ เอารีระดับใหม่ก็คือเริ่มใหม่เลย โอ้โห เรื่องว่ามันจะทำได้ ขึ้นเลย นี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจิกทำไมข้างล่างเมื่อกี้ สมาร์ชนี่เป็นไง เรียบร้อย เริ่มใหม่ครับ เดี๋ยวขอไปให้ถึงก่อนนะครับทั้งนั้นทุกคนขออนุญาตแป๊บนึงนะตัดแป๊บนึงตัดแป๊บนึง เดี๋ยวขอไปให้ถึงแป๊บนึงเจอกันครับ โอเคเรากลับกันมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเอากล่องไปไว้ที่เดิมที่เราต้องเอาไปไว้นะครับผม โอเคเอ๊บ เอ้ย ชึบโอเค เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังปุ่มดิเอาไป โอเค ชึบ โอเค
Bye, have a great time.
เออ ขึ้นลงอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกกู ชีวิต เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อนรอก่อน เออรอก่อนรอก่อนเออกดผิดกดผิดขอขอแก้ตัวขอแก้ตัว เออชึบ เออได้ละอย่าตกอย่าตกอย่าตกเออไม่ตกละ โอเคนะครับผม เอาหมดละ ไป เดี๋ยวรอบเนี้ย ดูแล้วมันเหมือนจะไกลขึ้นนิดนึง ต้องลองดู กระโดดไปวาง
Two thousand years later.
เดี๋ยวผมขอวางอันนี้ให้ได้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวตัดกันมาอีกรอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอวางแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผมทุกคนเราก็เอาขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้กล่องบ้าๆนี่นะครับผมกว่าจะเอาขึ้นได้นะครับปาไปสิบนาทีโอ้ยชีวิต ติดสอดนี่อีกแล้ว คุณสามารถนำวัสดุ ออกไป เออฮึบเอาฮึบฮึบ ฮึบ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 นะครับผมโอเค ได้ละ โอเคอ่ะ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  โอเคได้แล้วครับ ชึบเฮ้ยอย่าตกอย่าตก ชึบ มานี่มานี่ อย่าไปจับพื้นสิ เออเอาไป เออได้ละ โอเคนะครับผม โอ้ เราไปได้ละ easy โถเอ้ยเล่นไม่กี่นาทีเอง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ขอยากกว่านี้ครับขอยากกว่านี้ จริงแบบด่านมัน ไต่มากเลย ขอแบบยากกว่านี้ได้ปะ อืมแบบขอยากกว่านี้ มา ได้ละ วางกล่องแต่ละ ไม่ต้องหลุดเลยนะไม่ต้องหลุดแล้วนะ ตีให้นะพ่อตีให้นะโอเคครับผ่านด่านแล้วยาฮู ก็จะผ่าน จริงๆเลย มาครับด่านต่อไปโอ้โห กลับทันไหมกลับกลับกลับไปกลับกลับกลับดีกว่า ไอ้
Bye, have a great time.
ขึ้นไปแล้ว ดูดิ โอ้ ไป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 ก็ไปวะ โดดไปเอ๊บ โอเค เอ๊บ โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ๊บ เออโอเคตรงนี้ทางนี้น่าจะทางนี้แหละไม่รู้เหมือนกันน่าจะไปตรงนู้นวะไอ้ตรงแดงๆข้างบนอะเออ เอ๊บ เอ๊บ โอเคครับก็จบปลากลัวมาละโอ้โหโคตรกระจอกเลยปลากลัวเนี่ยขอขอแบบเก่งกว่านี้ได้ปะขอแบบโหดกว่านี้ได้ปะปลากลัว ขอแบบโหดกว่านี้บ้างแบบวิดพื้นโชว์อะไรเงี้ยฮึบ ฮึบฮึบเลยอะเออไม่เท่าไหร่หรอกโอเคต่อไปปีนครับปลากลัวแล้วก็มาปีนโอเค อึ๊บ อ้าย อึ๊บ โอเคตรงนี้โอ้กว้างอยู่เลย อึ๊บ ชะอือหือ นิ่งเลยนิ่งนิ่งกิ๊บเลยฮึบ เออ ก็จะถึงนะครับทุกคน เอ้ย เออได้แล้วไปต่อ อึ๊บ โอเคแล้วตรงนี้ ฮึด เออมาว่ะ ได้ได้ได้ ถึงยังไงยังไง นี่ชิวตรงนี้ชิวละเฮ้ย ชิวแล้วอย่างเงี้ยชิวแล้วน่าจะต้องไปตรงเขานั้นนี่นี่เขานี้ ตรงนี้โอเค เราไปกัน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เอ้ยมันต้องดึงมาดิว่ะอึ๊บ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  โอเค ครับ โอเค อึ๊บ แล้วเราก็ พักพักไว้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  ทำไมมันเหมือนไม่ขยับเลยวะไปไปดิ มันต้องเออ ขยับไปข้างหน้าเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไปอย่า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 ไป ไปดิ เหมือนไม่ขยับเลยวะ ไม่เห็นขยับจากที่เดิมเลยเฮ้ย โหลดไปเลยแหละ เฮ้ยซ้ายซ้ายมือซ้าย อึ๊บ โอเค ได้ เชิบ ตรงนี้มันคือถึงแล้ววะ ถึงกว่า มาดิครับโอ้โหอย่าบอกนะว่า อันนี้แล้วก็อันนี้ อยากดูแล้วเนี่ย เราต้องโหนไปตรง นี้ ตรงนี้ เอ้แต่จริงๆมันมีปลากัวตรงนั้นนี่หว่าแน่นอนว่าระดับเราแล้วเนี่ยต้อง ไปปลากัวดีกว่า เอออันนี้ไม่น่ารอดละไปปลากัวดีกว่า ฮึบ โอเคปลากัวน่าจะชิวกว่านะ ชิวกว่าปะเนี่ยแป๊บนึง ชาร์จชาร์จ ฮึบ โอเคชิวครับชิวอย่างเงี้ยชิวละโอเคอันนี้ไม่มี โอเคแล้วก็ ฮึบ ฮึบโอ้โหชิวครับชิว น่าจะต้องดึงรถไฟลงแหละจากที่ดูนะ โอเคลองดูลองดูลองดู ฮึบ โอเคแล้วโอเคนะครับทุกคนเราก็มาถึงตรงนี้ได้สักทีโอ้ยใช้เวลาตั้งนานกว่าจะมาได้นะครับผมบางทีอาจจะมีเสียงเก้าอี้เสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนพอดีเก้าอี้ผมมันเสียงดังไปหน่อยโอเคงั้นเดี๋ยวเราดึงมันมากันเลยครับโอเค เราจะต้องดึงนะจากที่ดูนะ โอเคดึงฮึบ ฮึบ มามามายังไงยังไง สุดแล้ว สุดแล้ว ว่าทำไมไม่ตกอ่ะ โอเค ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า มันไม่ตกอ่ะเออเดี๋ยวลองลองลองดูนะ ลองขึ้นฝั่งนี้นะฮึบ ครับ โอเค อ๋อตรงนี้นี่เองนี่มันมีทางขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วแล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ นั่นน่ะสิ เราเราขึ้นยังไงวะ ฮึบ เจ๊ ไม่ได้ ขึ้นไงวะ มัน ฮึบ ไม่ได้ สรุปคือ ดึงไม่สุดครับเอาใหม่ ดึงอีก น่าจะต้องดึงอีกนะอ๋อมันรู้แล้วว่าเสียงอะไร เสียงอันนี้นี่เองโอ้โห นี่ก็เสียงอะไรสิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไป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  ฮึบ ชับ โอ้โห สิบเต็มสิบครับ ฮึบ โอเค ตอนนี้เราน่าจะต้องดึงมันลงมาอีกสัก นิดนึงอ๋อไม่ต้องดึงแล้วนี่ไง โอเคผ่านแล้วครับทุกคนโอ้โหโคตรตึง ไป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  ได้ละได้ละอย่างนี้ได้ละชิวชิวบอกเลย นะครับผม เออ ต้องเปิดต้องเปิดเองนึกว่าต้องเดินผ่านได้เลย เปิดเปิดฮึบ โอเค ว้าวเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับเราไปดีกว่า งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมทุกคนก็ กราบสวัสดีและขอบคุณครับนะครับเอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม อี พี หนึ่งก็มีประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ โอ้ยทำท่าแล้วเนี่ยไปเจอกันครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ